หลายคนอาจจะได้ยินคำว่าตื่นรู้กันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นคำที่ถูกใช้บ่อยๆนะคะ ในแง่ของคนที่ศึกษาด้านจิตวิญญาณ ตื่นรู้คืออะไร ตื่นรู้มีประโยชน์ยังไง จริงแล้วนะคะ หลักของทุกศาสนาเลยเนี่ยนะคะ ก็พยายามที่จะให้เรานะคะ มีความสุขนะคะ ใช้ชีวิตร่วมกันด้วยความรักนะคะ แล้วก็ความเมตตานะคะ รวมถึงไม่ยึดติดกับสิ่งที่เป็นภายนอก แม้กระทั่งร่างกายของเราเอง คำว่าตื่นรู้แล้วจึงหมายความว่าเข้าใจนะคะ ในการใช้ชีวิตในแบบที่ควรจะเป็น มีความสุข แล้วก็ enjoy นะคะ กับทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้น มันไม่ได้แปลว่าเราต้องหลอกตัวเองนะคะ มันไม่ได้แปลว่าเป็นคนโลกสวย ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ย แล้วเราสามารถวางนะคะ ไม่ยึดติดได้ คุณรู้ไหมคะว่าตัวเราเนี่ยจะเบามาก พวกเราทุกคนเนี่ยหันกลับมารักตัวเองมากขึ้น ฟังเสียงหัวใจตัวเองมากขึ้น กระบวนการนี้แหละค่ะ เป็นกระบวนการที่คุณเริ่มที่จะเข้าใจชีวิตและมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ